รักของคนเกิดวันศุกร์จะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ การทำนายนี้จะส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด กันยายนนี้นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปกับพี่แล้วเลือกไพ่พร้อมกันเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ โอเค พี่ทำการทำนายดวงชะตาจากไพ่สองสำรับแล้วนำมาทำนายร่วมกันนะคะ เรามาดูกัน โอเคค่ะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นคนโสดแล้วเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วชอบถามคำถามพี่ว่าพี่หมอคะ คนรักเก่าหนูจะกลับมาไหมคะ คนที่เลิกรักกันไปเขาจะกลับมาไหมคะ บอกได้เลยค่ะ เขามีโอกาสกลับมาสูงมาก มันทำให้น้องมีความสุขค่ะ แต่ในความสุขนั้นนะคะ มันจะตามมาด้วยปัญหาเดิมๆ เหมือนตอนที่ครั้งที่แล้วที่เราคบกับเขา ปัญหาเดิมๆนั้นก็จะกลับมาเช่นกันนะคะ เตรียมใจ พร้อมที่จะรับมือกับปัญหานั้นด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะที่ ไม่ได้รอใครนะคะ จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาค่ะ ค่อยๆศึกษาค่อยๆดูอย่ารีบตัดสินใจหรือด่วนคบหาหรือเทใจให้เขานะคะ เพราะว่ามันจะมีบางเรื่องนะคะ ที่เขาอาจจะบอกเราไม่หมดนะคะ ค่อยๆศึกษากันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน บางคู่นะคะ อาจจะอยู่กันนานจนความรักมันรู้สึกจืดชืดนะคะ ก็เติมเติมความหวานให้แก่กันนิดนึงนะคะ บางคู่นะคะมีเรื่องที่จะต้องปกปิดนะคะ บางคู่คู่ของเราอาจจะบอกอะไรเราไม่หมดนะคะ ค่อยๆดูใจกันไปนะคะ อะไรที่มันอยู่นานๆนะคะ บางทีความรักมันอาจจะจืดชืดลง แต่ว่าถ้าเรารักกันนะคะ เติมเต็มความสุขให้กับกันนะคะ ชีวิตคู่มันก็จะได้อยู่ได้ยาวๆต่อไปนะคะ ขอให้เติมเต็มความรักให้แก่กันค่ะ โอเคค่ะ การทำนายดวงนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การทำนายแบบเฉพาะเจาะจงแต่ละบุคคลนะคะ อาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ ถ้ายังไงก็กดติดตามนะคะ เพื่อจะดูนะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับการทำนายดวงชะตาในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ